7 คนไทยออกเดินทางจากเรือนจำเพลซอถึงศาลกัมพูชาช่วงประมาณ 8 โมงเช้าที่ผ่านมาขณะที่สื่อมวลชนกัมพูชาก็เผยแพร่ข่าวเรื่องของกรณี 7 คนไทยซึ่งต้องดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับการเดินทางขึ้นไต่สวนไปยังศาลวันนี้บรรยากาศช่วงเช้าก่อนที่ศาลจะไต่สวนทั้ง 7 คนไทยก็มีรายงานว่ากระบวนการไต่สวนและตัดสินคดีมีแนวโน้มว่าอาจจะจบลงภายในวันเดียวเพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าวันศุกร์วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะเป็นวันหยุดของชาวกัมพูชาขณะที่ผู้ต้องหาทั้ง 7 คนที่ออกเดินทางจากเรือนจำเพลซอได้ถูกนำตัวขึ้นสู่การไต่สวนของศาลนัดแรก โดยมีรายงานจากสื่อมวลชนกัมพูชาอ้างคำให้สัมภาษณ์ของอัยการที่ระบุว่านายวีระ สมความคิดอาจจะโดนตั้งข้อหาเพิ่มหลังจากเจ้าหน้าที่กัมพูชายืนยันว่ามีหลักฐานเอาผิดอย่างไรก็ตามเมื่อศาลได้ไต่สวนแล้วทนายความของฝ่ายไทยจะยื่นขอประกันตัวเป็นรายบุคคลโดยไม่ต้องรอให้ไต่สวนครบทุกคน ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องของกระบวนการฝ่ายไทยที่จะขอยื่นประกันตัวนายธานีทองภักดีอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าคนไทยทั้ง 7 ที่ถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวกระทรวงต่างประเทศได้จัดหาทนายความเพื่อต่อสู้คดีแล้วก็ดำเนินการประกันตัวไว้2คนซึ่งตามกฎหมายกัมพูชานั้นทนายความ2คนที่จะขึ้นว่าความได้ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติกัมพูชาเท่านั้นโดยทางสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญก็ได้เตรียมทนายความให้แล้วตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ได้เข้าไปพบปะพูดคุยลูกความทั้ง 7 คนบ้าง ส่วนการประกันตัวกระบวนการโดยทั่วไปนั้นต้องผ่านขั้นตอนการไต่สวนของศาลซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ 8 โมงที่ผ่านมาซึ่งการไต่สวนจะเป็นแบบรายบุคคลจนครบทั้ง 7 คนแล้วก็เป็นการไต่สวนแบบปิดนะคะที่ไม่ให้สื่อมวลชนหรือว่าคนนอกเข้าไปทำข่าว แล้วหลังจากนั้นจึงจะเปิดให้มีการยื่นเรื่องขอประกันตัวทำให้ทางกระทรวงยังตอบไม่ได้ชัดเจนว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรแต่หากว่าไม่สามารถขอประกันตัวได้คนไทยทั้ง 7 คนก็คงจะต้องกลับเข้าไปยังเรือนจำก่อน แต่มีการตั้งข้อสังเกตค่ะเรื่องของกรณีการดำเนินคดีของกัมพูชาโดยดูจากกรณีของ วิศวกรชาวไทยที่ครั้งหนึ่งเคยถูกดำเนินคดีเช่นกันโดยกรณีของนายศิวรักษ์วิศวกรชาวไทยที่เคยถูกจับข้อหาเปิดเผยข้อมูลความมั่นคงต่อสาธารณะแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นสู่ศาลกัมพูชา ตอนนั้นศาลกัมพูชาใช้เวลาในการไต่สวนแล้วก็พิจารณาลงโทษจำคุกภายในวันเดียวกัน โดยกรณีของศิวรักษ์นั้นได้แสดงความจำนงไม่ยื่นอุทธรณ์คดีก็เลยถึงที่สุดนะคะคือศิวรักษ์ก็ยอมรับความผิดตั้งแต่ศาลชั้นแรกเลย คดีถึงที่สิ้นสุดก็นำไปสู่การขอพระราชทานอภัยโทษให้ปล่อยตัวต้องจับตาดูค่ะกรณีของ 7 คนไทยรัฐบาลไทยจะตัดสินใจให้ทนายความทั้งสองคน ถ้ามีการตัดสินความผิดแล้วจะยอมยุติกระบวนการไม่ต่อสู้หรือว่าไม่อุทธรณ์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดต้องการให้ปล่อยตัวเร็วอาจจะตัดสินใจอย่างนั้นแล้วก็นำไปสู่การขอพระราชทานอภัยโทษแต่ว่ามันก็จะมีผลในทันทีในทางปฏิบัติเมื่อนำไปเทียบกับกรณีเรื่องของการที่ไทยไปยอมรับเขตแดนแล้วก็อธิปไตยบนผืนแผ่นดินไทยที่7คนไทยนั้นเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ของหลักหมุดที่ 46 ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนช่วงเช้าวันเดี๋ยวก่อนจะลากันไปเราไปดูภาพล่าสุดที่มาจากศาลกรุงพนมเปญนะคะโดยเป็นภาพของคนไทยทั้ง7คนนำโดยนายวีระ สมความคิดสสพนิช วิกิตเศรษฐ์ในชุดนักโทษเรือนจำของกัมพูชาเสื้อสีน้ำเงินคลิปขาวนะคะทั้ง7คนเดินทางออกจากเรือนจำตั้งแต่ 7:30 น.ไปถึงห้องพิจารณาคดี ห้องไต่สวนชั้นที่2ศาลกรุงพนมเปญ ไปไต่สวนที่ถูกกล่าวหาว่ารุกล้ำเขตแดนกัมพูชาโดยที่ทั้งนายพนิชและคณะนักโทษทั้ง7คนสวมชุดสีน้ำเงินขอบขาว นายพนิชสีหน้าอิดโรยหันมาโบกมือกับสื่อมวลชนขณะที่นายวีระ สมความคิดมีสีหน้าเรียบเฉย ด้านญาติของคนไทยทั้ง7คนให้กำลังใจ ระหว่างที่รอการไต่สวนรองอัยการกัมพูชาที่จะเข้าร่วมการไต่สวนครั้งนี้ยืนยันว่า7คนจะถูกไต่สวน2ข้อหา คือละเมิดชายแดนเขตทหารโทษจำคุก5เดือนและเข้าเมืองผิดกฎหมายโทษจำคุก5เดือนปรับเป็นเงิน 7,500 ถึง 15,000 บาทส่วนรายของนายวีระ สมความคิดอาจจะเพิ่มข้อหาจารกรรมข้อมูลเข้าไปด้วยซึ่งหลังจากที่มีการไต่สวนแล้วทนายความจึงจะมีสิทธิ์ในการยื่นประกันตัวแต่การไต่สวนจะไม่มีการเปิดเผยว่าจะไต่สวนใครก่อนหลังขณะที่ทนายความของคนไทยทั้ง7ซึ่งก็เป็นคนกัมพูชา บอกว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ตอนนี้กัมพูชามีกฎหมายใหม่ก็คือโทษไม่ถึง3ปีอาจบรรเทาโทษหรือว่าให้รอลงอาญาซึ่งอาจจะเป็นช่องทางสำหรับ7คนไทยก็ได้
ไทยทั้ง 5 คนที่เหลือเดินทางไปควบคุมตัวที่เรือนจำเปยซอทันทีซึ่งระหว่างที่ทั้ง 5 คนเดินทางมาถึงประตูศาลคุณวีระก็ตะโกนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาพยายามจะยัดข้อหาผมเพิ่มแต่ไม่ได้หรอกสรุปก็แค่2ข้อหาอันนี้คือข้อความที่คุณวีระตะโกนออกมาส่วนคุณพนิชก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ จากนั้นก็ทั้งหมดก็ถูกควบคุมตัวขึ้นรถและมุ่งหน้าสู่เรือนจำเปรซอท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนาครับ
โอ้ครับก็แสดงว่าถ้าฟังจากที่คุณวีระบอกนั้นทั้ง7คนก็โดน2ข้อหาเท่ากันหมด
ครับถ้าฟังตามที่คุณวีระบอกทั้ง7คนนั้นก็คือ2ข้อหาคือข้ามแดนผิดกฎหมายและก็เข้าไปในเขตทหารกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาตสรุปแล้ววันนี้ก็คือไต่สวนไปตามที่เบื้องต้นเมื่อเช้านี้ที่มีข่าวว่าทางอัยการของกัมพูชานั้นจะแจ้งข้อหาเพิ่มแก่คุณวีระคือล้วงความลับจารกรรมความลับทางทหารนั้นตอนนี้เท่าที่ได้ฟังจากคุณวีระก็คือก็บอกว่า พยายามจะแจ้งแต่ว่าแจ้งไม่ได้ และก็ในเรื่องนี้เช่นกันครับที่อัยการบอกเช่นนี้เราก็พยายามที่จะติดต่อกับอัยการกัมพูชา และก็ ทนายความของคนไทยทั้ง7คนหลังการ ไต่สวนคดีเสร็จสิ้นแต่ว่า ทั้งทางอัยการและก็ทางทนายความพยายามที่จะหลบไม่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวซึ่งในที่สุดก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมีการตั้งข้อหาเพิ่มได้หรือไม่ครับ
ครับหลังจากไต่สวนเสร็จวันนี้แล้วกระบวนการขั้นตอนต่อไปนี้ทางศาลได้นัดฟังคำพิพากษาเมื่อไหร่ยังไงฮะ
อ๋อ
ครับต่อจากนี้ที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินคดีครับโดยมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแต่ว่ายังไม่มีการกำหนดวันและศาลยังไม่ได้นัดว่าจะให้มาฟังการตัดสินคดีวันไหนแล้วก็ในส่วนของทางการทางอัยการเองก็ไม่มีใครยืนยันชัดเจนได้ว่าศาลจะตัดสินวันไหนเช่นกันซึ่งจากนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าศาลจะตัดสินอย่างไรด้วยซึ่งข้อหาข้ามแดนผิดกฎหมายนั้นมีโทษจำคุก 3-6 เดือนปรับ 7,500 บาทถึง 15,000 บาทส่วนข้อหาเข้าไปในเขตทหารโดยไม่ได้รับอนุญาตนั้นมีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 1 ปีซึ่งทั้งสองคดีนี้หากศาลตัดสินรวมกันแล้วมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีตามกฎหมายใหม่ของกัมพูชาก็ถือว่าเป็นความผิดฐานลหุโทษ ซึ่งศาลอาจจะสั่งปรับหรือไม่ก็รอลงอาญาหรือขับออกนอกประเทศก็ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับศาลและก็ต้องรอลุ้นว่าภายในสัปดาห์หน้าศาลจะนัดฟังคำตัดสินและจะตัดสินอย่างไรครับ
ครับแต่ว่าระหว่างที่เรารอศาลตัดสินเนี่ยเราสามารถยื่นขอประกันตัวก่อนได้ อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
กระบวนการตรงนี้เท่าที่ตรวจสอบแล้ว ยังไม่มีใครให้คำตอบชัดเจนว่าประกันตัวได้หรือไม่แต่ถ้าเทียบกับคดีของคุณศิวรักษ์ชุติพงศ์วิศวกรไทยที่เคยถูกจับกุมตัวเมื่อปี 52 นะครับ
ครับ
ศาลตัดสินคดีแล้วถึงจะสามารถประกันตัวได้ ส่วนกรณีคนไทย7คนนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นกรณีใกล้เคียงกันหรือไม่คือต้องรอให้ศาลตัดสินก่อนถึงจะสามารถประกันตัวได้ครับ
อ๋อวันนี้เนี่ยพอศาลไต่สวนเสร็จเนี่ยนะฮะมันไม่มีขั้นตอนหลังจากนั้นเลยว่าเปิดโอกาสให้ทนายความเนี่ยยื่นขอประกันตัวใช่ไหมฮะ
ไม่มีขั้นตอนเลยครับศาลตัดสินขออภัยครับศาลไต่สวนเสร็จประมาณราวๆ 1 ทุ่มจากนั้นก็คือเป็นกระบวนการที่นำคนไทยทั้ง7คนลงมาจากชั้น2ของศาลแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็กลับเข้าไปสู่เรือนจำเปรซอทันทีโดยที่ไม่มีการเปิดโอกาสให้มีการประกันตัวครับ
ครับ
อ๋อฮะคุณ
ผมทราบว่าคุณสันติวิธีเนี่ยพูดภาษากัมพูชาได้นะครับ
อ๋อ
ได้คุยกับผู้สื่อข่าวของกัมพูชาเขาบ้างไหมครับว่า บรรยากาศของเขาในขณะที่กำลังตัดสินอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไต่สวนเนี่ยทางนู้นเขาว่ายังไงกันบ้างครับ
โอ้โหครับวันนี้ผมมาที่นี่2 วันแล้วแล้วก็ทางสื่อของกัมพูชาสนใจในเรื่องนี้มากครับหนังสือพิมพ์อุทิศหน้าหนึ่งให้กับข่าวการจับกุมคนไทยทั้ง7คนมา2 วันเต็มๆแล้วก็ ในส่วนของโทรทัศน์เองโทรทัศน์แห่งชาติของกัมพูชาก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้และตลอดวันนี้ผมได้คุยกับผู้สื่อข่าวของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ทุกคนใจจดใจจ่อว่าวันนี้การไต่สวนจะเป็นอย่างไรแล้วก็คดีนี้ทางคนกัมพูชาก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องที่คดีใหญ่ระดับชาติและอาจจะเกี่ยวพันกับการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับกัมพูชาฉะนั้นทุกคนก็รอดูว่าการไต่สวนจะเป็นอย่างไรและก็การตัดสินจะเป็นอย่างไรแต่แนวโน้ม ทางผู้สื่อข่าวกัมพูชาส่วนมากมองไม่ไปในทางแนวโน้มที่ อาจจะมีการตัดสินที่ค่อนข้างจะหนักในบางคนครับ
อ๋อ
ครับครับ
ฮะ คุณสันติวิธีพอจะทราบข้อมูลไหมครับว่าการไต่สวนของศาลวันนี้เนี่ยนะฮะเน้นไปที่คุณพนิชเน้นไปที่คุณวีระมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าฮะ
เท่าที่ทราบข้อมูลการไต่สวนวันนี้ ที่ใช้เวลานานมากสุดคือคุณพนิช วิกิตเศรษฐ์และก็คุณวีระ สมความคิดและก็จากการพูดคุยกับ สื่อทางกัมพูชาที่เคยได้พูดคุยกับทางอัยการหรือว่าพูดคุยกับทางรัฐมนตรีของกัมพูชาเขาก็บอกว่า ทางเจ้าที่กัมพูชานี่เคยสอบสวนคนไทยทั้ง7คนก่อนหน้าที่จะมาไต่สวนในวันนี้ซึ่ง
อืม
บางคนก็ คือแบ่งรับแบ่งสู้แต่ว่า ก็มีอยู่บางคนที่ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำผิดอะไรและก็ เขตบริเวณที่เดินเข้าไปนั้นอยู่ในเขตแดนของกัมพูชาซึ่งทางสื่อกัมพูชาเองก็ ระบุว่า ก็มีความคือทางเจ้าที่กัมพูชาก็มีความหนักใจว่า บางคนนี่ปฏิเสธตลอดและอาจจะส่งผลต่อเรื่องการตัดสินคดีครับผม
ครับ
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 สองข้อหาที่เขาแจ้งเราวันนี้เนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะถึง
ครับ
วันตัดสินหรือว่าวันตัดสินเนี่ยนะฮะเขามีสิทธิ์ที่จะเพิ่มข้อหาให้เราอีกไหมฮะ
เท่าที่ทราบในวันนี้คือกระบวนการไต่สวน ก็คือไต่สวนหาข้อเท็จจริงแล้วก็อัยการบอกตอนต้นว่าอาจจะแจ้งข้อหาแต่ว่าณขณะที่เรารายงานเราทราบอยู่ตอนที่คุณวีระ แล้วก็คนไทยทั้ง5คนสุดท้ายฮะที่เดินออกมาจากศาลบอกว่าพยายามจะแจ้งข้อหาเพิ่มแต่ว่าแจ้งไม่ได้แต่จริงๆแล้วยังมีกระบวนการ พิจารณาของอัยการร่วมกับศาลอีกขั้นตอนหนึ่งฮะคือหลังจากไต่สวนเสร็จวันนี้ วัน อาจจะเป็นวันราชการคือวันจันทร์นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของทางกัมพูชาอาจจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคาร หรือก่อนตัดสินคดีหรือในวันตัดสินคดีทางอัยการกับ ทางผู้พิพากษานี่ก็จะยังจะมีโอกาสที่จะได้มาสรุปทุกอย่างแล้ว แล้วอาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มได้ครับ
อืม
ครับคุณสันติวิธีฮะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของทางกัมพูชาฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรครับนอกจากเป็นการ มีพิธีการเรื่องวันหยุดของชาวกัมพูชาซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันครบรอบ 32 ปีที่ กัมพูชา ปกครองคือปลอดจากระบอบเขมรแดงครับผม
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณสันติวิธีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะวันนี้ทำงานทั้งวันเลยนะ
โอ้โหไป
สุดยอดเลย
นะฮะก็ขอบคุณทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่เกาะติดก็เชื่อว่าคงจะเกาะติดไปจนถึงนู่นแหละครับศาลพิพากษา
วันจันทร์นะฮะต้องติดตามดูวันจันทร์วันเริ่มทำการใหม่ก็มาว่ากันใหม่นะครับสรุปแล้ววันนี้ก็7คน11ชั่วโมง
ครับ
นะครับ7คน11ชั่วโมงแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนักข่าวก็ไปถามทนายความของทางฝั่งไทยนะครับคุณรสอุ่นก็บอกนะครับว่าคุณพนิษฐ์นั้นให้การต่อศาลว่าได้ข้ามเข้าไปในเขตกัมพูชาโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะเราจะเห็นคุณพนิษฐ์นี่โอ้โหหนวดเขาเฟิ้มเลยนะฮะ คุณพนิษฐ์บอกเข้าไปในเขตกัมพูชาเพราะชาวบ้านคนไทยอ้างว่านี่เป็นที่ดินของพวกเขา นะฮะแล้วก็พวกคุณพนิษฐ์ก็เดินเข้าไปโดยไม่รู้ว่ากำลังเข้าไปอยู่ในเขตแดนกัมพูชาและถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวในที่สุดนะฮะนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ทางทนายความชาวกัมพูชาสรุปให้สื่อมวลชนฟัง ว่าคุณพนิษฐ์เนี่ยยอมรับว่าเข้าไปแต่ไม่ได้ตั้งใจเข้าไปกะจะไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวไทยนะครับแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ครับแล้วพอวันนี้ไต่สวนเสร็จแล้วเรารู้ข้อหาแล้วนะครับ2ข้อหาก็คือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโทษจำคุก 3-6 เดือนนะครับแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งข้อหารุกล้ำพื้นที่ทหารโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุก 6-12 เดือนนะครับแต่2ข้อหานี้เป็นคดีลหุโทษ
ครับ
สามารถที่จะจ่ายเป็นค่าปรับได้แต่ว่าความสำคัญก็คือเมื่อเราทราบถึงข้อหาที่เขาแจ้งให้เราแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณชวนนท์บอกก็จะเป็นการเตรียมข้อมูลเอกสารให้มันตรงกับข้อกล่าวหาที่เขาตั้งให้กับเราเพื่อที่จะเอาไปยื่นขอประกันตัวก็น่าจะเป็นวันจันทร์ 10 มกราคม
ครับ
นะฮะ
บรรยากาศที่หน้าทำเนียบวันนี้นะฮะเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติก็ชุมนุมประท้วงกันที่นั่นนะครับวันนี้มีพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขประธานองค์กรอุณาโลมและประธานที่ปรึกษาสมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยมาพร้อมกับทหารผ่านศึกเป็นร้อยเลยนะครับมาสมทบที่ทำเนียบแล้วก็อ่านแถลงการเรียกร้องรัฐบาล3ข้อ 1 นายกต้องแสดงความกล้าหาญในการเป็นผู้นำที่มีอุดมการณ์เพื่อชาติและยุติความสับสนวุ่นวายยุติการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ 2 สนับสนุนกองทัพไทยให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างชัดเจนตามรัฐธรรมนูญ 3 ดูแลทุกสุขของประชาชนขจัดความเดือดร้อนและความอยุติธรรมที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ การชุมนุมนั้นทราบว่าจะชุมนุมต่อไปจนกว่าจะได้ตัวคนไทย7คนนี้กลับมา จะอยู่ที่ทำเนียบ นี่นะฮะ